สวัสดีครับแปะเสือครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวตัวเก่าสองตัวนะฮะแล้วก็เล่น PVP ให้ดู ไอ ดีรองของผมนะฮะ ไอ ดีแปะเสือ สองตัวเก่าที่ว่านี้ก็คือนี่ บาว ตลกนะครับแล้วก็ซาลี่เห็ดพิษสองตัวนี้นะครับผมปั้นเป็น Master Max เลยนะครับ กับช่วงเวลาเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะฮะ ทำไมสองตัวนี้เพราะว่าสองตัวนี้มี skill ที่โดดเด่น นะครับ เช่นตัวนี้บาวตัวตลกเนี่ยเขายืนที่สองร้อยเก้าสิบจุด skill ที่โดดเด่นคือเล่นโยนบอลเนี่ยแหละฮะตัวนี้แหละครับคือหนึ่งมันสะท้อนความเสียหายแล้วก็ เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้ความยาวสามร้อยจุดนะครับ จากตรงที่เขายืนสองร้อยเก้าสิบเนี่ยเพราะฉะนั้นคิริวก็ถึง หกร้อยข้างหลังเนี่ยบาวโยมิก็น่าถึงเพราะบาวโยมิ ยืนแค่สี่ร้อย นะครับแล้วก็พวก taiga พวกอะไรได้รับ buff หมดนะครับ แล้วก็อีกจุดคือ skill ที่สองคือ skill นี้นะฮะ เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนสถานะฝั่งศัตรู เก้าวินาที skill เนี้ย ถ้าติดบ่อยเหมือน stun เลยแหละคือ มันจะกลายเป็นรูป กล่องของเล่นนะฮะเด้งดุกดิกไปดุกดิกมานะฮะ เก้าวินาทีถือว่าโหดนะครับสามร้อยห้าสิบจุด เพราะฉะนั้น ถึงยัน taiga เลย taiga ไปหน่อยหนึ่งด้วย ถ้าเกิดมันโดนนะครับแต่เขาเป็นธาตุน้ำ taiga เป็นธาตุไม้เพราะฉะนั้นสองร้อยเก้าสิบเนี่ยอาจจะโดน taiga ยิงตายก่อน แต่พอเป็น master เนี่ยมันก็ป่วนดีเหมือนกันนะครับมันก็อึดขึ้นมา ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือซาลี่เห็ดพิษซึ่งเคยรีวิวไปแล้วคราวนี้จะมาใช้รวมกันดูนะฮะซาลี่เห็ดพิษเนี่ยเขายืนสี่ร้อยจุดนะครับ สี่ร้อยนี่คือหลังบาวโยมิอีกด้วยซ้ำไปบาวโยมิน่าจะยืนที่สี่ร้อย เพราะฉะนั้นรับรองว่า ก็จะโดน skill หลายๆ skill ยากหน่อย นะฮะนอกจาก skill ที่ยิงห้าร้อยจุด skill หลักที่เด่นๆนะครับคือ stun นะห้าร้อยจุดปาไปนี่ถึงเจสสิก้านะครับแอนเทน่า อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยแล้วก็จุดจุดนึงคือนี่ขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูนะฮะความสามารถ hyper อันนี้ดีเลยฮะยังติดอยู่นะครับคราวนี้ผมจะพามาดูการเล่นใน stage นี้ครับ stage สี่สี่สี่ บาวซาลี่เห็ดพิษแล้วก็มูลดุริยาง ปล่อยมูลไปก่อน ดูครับ เห็นนะฮะเห็น skill ของซาลี่เห็นแล้วนะใช่ไหมครับ ถึงไอ้ตัวนั้นเลยนิ่งเลย แล้วถ้าได้ buff ของบาวตลกเข้าไปอีกก็จะ ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยาวกันไปใหญ่ เห็นไหมฮะ stun แบบ stun แบบนิ่งเลยอ่ะคือคือ เจอทีมนี้เข้าไปก็ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะฮะทั้งนิ่งทั้งกลายเป็น กล่องของเล่น เห็นไหมครับมันโหดนะฮะ คือเอามาสามตัวเนี้ยคือบุญมูนุยางเนี่ย มันก็มันก็แข็งอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเกิดสมมุติผมว่าสองอีกสองตัวผมเอาเป็นตัว คิริวหรือตัว damage มาเนี่ยยืนไม่ได้นะครับ ตายหมดเพราะว่าบอสพวกนี้ตีแรงมาก แต่พวกนี้คือมันปวดไงครับมันทำให้ทั้ง stun แล้วก็กลายเป็น กล่องของเล่น ก็เท่ากับว่าศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ แต่ความสามารถพวกนี้นะครับพอเอามาเล่น stage พวกนี้มันโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปเล่น PVP เนี่ย บางทีมันว่าวนะครับมัน ไม่ติดเขา ไม่ค่อยติด ติดบ้างแต่คราวนี้ อีกฝั่งหนึ่งเขามีพวกทะลุอมตะบางทีก็ตายเลยนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันแต่ผมว่าเขาก็ยังมีประโยชน์อยู่นะฮะไอ้สองตัวเนี้ย สังเกตดูว่าในตำนานเนี่ยเห็ดก็ยังเล่นกันอยู่ ส่วน master หนึ่ง สอง สามเนี่ยบาร์ตลกก็ยังมีนะฮะ เพราะมันปวดนะฮะมันเป็นนะ skill พวกนี้ฮะ skill แบบกวนๆเนี่ย กระตุกหน่อยนะครับเพราะว่า device ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่าแล้ว iPad mini รุ่นไหนก็จำไม่ได้ครับผมลง ไอ ดี นี้ไว้อยู่ เห็นไหมครับ ชนะนะครับเนี่ย ด่าน สี่สี่สี่ นะครับ มาดู PVP ครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมจะเล่นวันละวันละครั้งนะฮะของ ไอ ดี เนี้ย ก็ยืนอยู่ที่เพชรหนึ่ง อันดับที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ก็มาดูก็ชนะบ้างแพ้บ้างชนะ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 แพ้แพ้ ไปครับไปลองสู้ดู ทีมนี้อ่ะสู้ครับ ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี แปดเสือ อยู่เพชรหนึ่ง บางทีก็ยืนไปถึง master สาม ผมก็ปล่อยทีมปวดออกไป รัวๆ จะเห็นได้ว่า ติดนะครับ จะเห็นได้ว่าติด skill นะครับ skill ของเห็ดเนี่ย เจอใครเนี่ยเจอ taiga เหรอ โอ้โห taiga เห็นไหมครับ เกือบไม่รอดนะครับเนี่ยรอดไหม taiga โหดจริง ดูสิ ยังไม่ยอมตายเลยฮะ taiga เขา ไป ไหวไหม ไหวไหม ดูสิครับ น่าจะชนะครับ ประมาณนี้นะครับ ว่า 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 คือผมใช้อยู่ในทีมหลักเลยนะครับ ก็ทีมรับด้วย ก็ชนะบ้างแพ้บ้างอย่างที่เห็น มาดูครั้งที่สอง ไปครับ ก็ปล่อยพวกนี้ไปเหมือนเดิม ห้าตัวแรก แล้วก็ปล่อยทีมที่สองไป ทีมที่มี แซลลี่แม่มดบินเนี่ย ถ้าหลีกประมาณแถวเนี้ย ก็ยังโหด น่ากลัวอยู่เห็นไหมตีเข้าง่ายมาก แล้วก็ตีไม่ค่อยโดนเขาฮะช่วงเนี้ย นี่ขนาดบอสปราบผี ซึ่งมี skill ลดหลบหลีกนะครับ ยังตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ตีไม่ค่อยโดนดีกว่า ผมอยากพูดตีว่าไม่ไม่ค่อยเข้า เห็นไหมมากันเต็มเลย บอสปราบผีนี่มี skill นะครับ skill ลดหลบหลีกของตัวบิน นี่คือช่วยเยอะนะฮะ ฮึบฮึบ ตัวบินก็ยังแข็งแกร่งอยู่ มาดู มารอดูรอบเดือนหน้าว่าว่าจะเป็นยังไง จะมีตัวบินอะไรออกมาใหม่ไหม ไปครับ รอบที่สาม อืม อาจจะไม่รอด แต่ไป สรุปก็ ก็ยังน่าใช้นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะ คู่นี้ คู่คอมโบสุด สุดนิ่งแล้วกันฮะ โห เห็นไหมฮะ หลีกแถวนี้พวก พวกเนี้ย พวกบิล พวก พวกเคน อีเกิลเนี่ย ยังแข็งแกร่ง อยู่เสมอนะฮะ อ้าว พลิกกลับได้ครับอันนี้ หรือเปล่า เอ๊ะ ตัวนี้ทำไมยิงไม่ตาย เนี่ยฮะ ตัวบินตัวเนี้ย อ๋อ ตายครับ เรียบร้อยชนะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ สามรอบก็ชนะ สามรอบเลย ก็สรุปว่า ทั้งบาวตัวตลก แล้วก็ซันลี่เฮดพิท ผมว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ กับความสามารถนี้นะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากครับ สำหรับผู้ติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ